สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญแชนแนลวันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องตรงเป๊ะจนน่าตกใจ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ เคล็ดลับนี้ความรวยกำลังจะมาเยือนค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะแต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คนที่มีเส้นกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนั้น ดวงชะตาฟ้าได้กำหนดเอาไว้แล้ว คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จะมีข้อที่ควรระวัง ข้อควรระวังในที่นี้ก็คือ ให้คุณนั้นระวังที่จะรวยค่ะ หลายๆคลิปที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ก็ฟังมาแล้วไม่เห็นว่าจะรวยเลย ขอให้คุณผู้ฟังนั้น โปรดตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดี มันมีเคล็ดลับวิธีการต่างๆ ที่ทางบอกบุญนั้นไม่ได้แต่งขึ้นมาเองค่ะ เคล็ดลับนี้เอามาจากครูบาอาจารย์ และได้ลองปฏิบัติดูแล้ว มีการทดลองดูแล้ว คือให้คุณนั้นสวดคาถาเงินล้าน คาถาปัจเจกพระพุทธเจ้า สวดเอาเป็นเอาตาย ลองมาแล้ว แต่ทำไมถึงยังไม่เกิดผล แต่พอทำมาเรื่อยๆ เกิดส่งผล เหล่านั้นก็ต้องลองผิดลองถูกกันไปค่ะ หลวงปู่นั้นก็ได้บอกให้สวดทุกวัน บางคนโลภมาก อยากจะรวยเดี๋ยวนี้ อยากจะรวยทันที ไม่ว่าจะนั่งก็สวด เดินก็สวด แม้ขณะล้างจานก็ยังต้องสวด ขณะกินข้าวก็ยังต้องสวด หายใจเข้า หายใจออก ก็สวด ตามที่ได้เรียนมาเลย เหมือนกับทำอะไรก็ทำตามที่เรียนมา ครูบาอาจารย์ได้สอนมายังไง เราก็ทำไปอย่างนั้น แต่คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ก็เช่นเดียวกัน คุณก็ต้องระมัดระวัง เพราะคุณนั้นมีความรู้เรื่องต่างๆ ความรู้เยอะแยะมากมาย ที่ครูบาอาจารย์นั้นได้สั่งสอนเอาไว้ คนที่มีลายมือกากบาทนั้น ลักษณะนิสัยของคุณ ดวงชะตาของคุณจะร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทอง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อ คุณอยากจะทำในสิ่งที่คุณรัก ถ้าถามว่าทำแล้วมันผิดไหม ตอบได้เลยว่ามันก็ไม่ผิดค่ะ เพราะว่าคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรัก แต่คนอื่นที่มองในตัวคุณนั้น เขายังไม่ได้เข้าใจในตัวคุณ ถ้าถามว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จไหม ก็ตอบได้เลยว่าจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าต้องแบกภาระและทำด้วยตนเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ทำในสิ่งที่แหวกแนว หรือว่าทำในสิ่งที่คนอื่นนั้นรับไม่ได้ คุณก็อาจจะโดนดูถูกเหยียดหยาม แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้น คุณก็ต้องต่อสู้แบบชะตาชีวิต เอาจริงเอาจังกับชีวิต คุณอาจจะเคยรู้สึกน้อยใจในโชคชะตาชีวิตของตัวเอง หันหลังให้กับชะตาชีวิต รู้สึกเบื่อเซ็ง แต่ต่อไปคุณจะทำอะไร ก็จะสมหวังดังใจปรารถนา คุณจะรุ่งโรจน์ไปด้วยดี ทำอะไรก็ดีไปหมด ประสบความสำเร็จไปหมด แต่ว่าคุณจะค่อนข้างเครียด เพราะหาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็ต้องใช้จ่ายไปให้หมด คนที่มีเส้นลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะสุขสบายในวัยกลางคน เริ่มมีขึ้นเรื่อยๆ ในวัยกลางคนค่ะ เพราะดวงชะตาของคุณเป็นมาอย่างนั้นค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ รับทรัพย์ รวยโชค เป็นมหาเศรษฐี จะมีแต่สิ่งดีๆ จะบังเกิดแก่ตัวคุณ ร่ำรวยได้ทรัพย์สินเงินทอง คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ โดยรวมแล้วชะตาชีวิตของคุณจะดีในวัยกลางคน จะเป็นอย่างนั้นค่ะ เราจะมาดูกันนะคะ มีอยู่สามขั้นค่ะ คือในวัยเด็ก วัยกลางคน และวัยสูงอายุ ถ้าวัยสูงอายุเราจะนับแบบจีน ต้องมีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ถ้าถามว่าอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว คือวัยสูงอายุหรือเปล่า ตอบได้เลยว่า อายุ ห้าสิบเจ็ด นั้น คือวัยกลางคน ถ้าเรานับแบบโหราศาสตร์จีน บางคนบอกว่าอายุ สามสิบ ปี เราแก่แล้ว อันนั้นเขาเรียกว่าพึ่งวัยกระเตาะค่ะ ถ้า สี่สิบ ปี คือวัยเริ่มต้นวัยกลางคน ตามภาษาเขาเรียกว่าไปประสบความสำเร็จ อายุ ห้าสิบ จะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีอำนาจ บุญวาสนา ตามสามก๊กบอกว่า อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป คุณนั้นจะมีคนนับหน้าถือตา มีคนยำเกรง เพราะฉะนั้นแล้ว ในวัยกลางคนของคุณ คนที่กากบาทกลางฝ่ามือ ดวงชะตาของคุณจะเหมือนแสงสว่าง ส่องลงสู่ตัวคุณ คุณจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีความคิดที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด มีสติปัญญาที่สูง คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเห็นอะไร จะวิ่งหนีเป็นคนแรก แม้ว่าเห็นคนตีกัน เขาก็จะวิ่งหนีเป็นคนแรก ขอบอกได้เลยว่า บุคคลนี้เป็นบุคคลที่เฉลียวฉลาด ถ้าไม่ใช่เรื่องของเขาจริงๆ เขาจะไม่ยุ่งด้วย ไปหาอะไรทำดีกว่า ดวงชะตาในวัยเริ่มต้นของคุณจะมีการพลิกผันไปในทางที่ดีร่ำรวยมีโชคลาภการเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานคุณจะร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองแต่ว่าดวงของแต่ละคนนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าหากคุณนั้นได้ตกงานในช่วงนี้ ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะคุณจะร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองรวยแบบพลิกชะตาชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือและเงินบำเหน็จบำนาญในวัยที่คุณเกษียณคุณก็จะมีสมหวังดังใจหมายไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าเป็นรถก็จะผ่อนหมดทรัพย์สินเงินทองก็จะมีมากขึ้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในช่วงวัยกลางคนจะเป็นคนที่เรียกว่าถ้าใช้หนี้นั้นมันยากก็ต้องเอาไปลงทุนก่อนอย่าเพิ่งไปใช้หนี้เลยเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนกันดีกว่าแล้วคุณจะได้มีเงินใช้หนี้คุณจะเป็นคนแนวลักษณะแบบนี้นี่ก็คือคนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือในช่วงวัยกลางคนของคุณนั้นจะอยู่เกณฑ์ที่ดีถ้าคุณบอกว่าอายุก็เริ่มยี่สิบห้าแล้วแต่ทำไมไม่รวยเมื่อไหร่จะรวยสักทีเขาบอกไว้เลยค่ะว่าให้คุณนั้นใจเย็นๆรอช่วงวัยกลางคนก่อนค่อยๆทำค่อยๆเก็บอย่าไปดิ้นรนเยอะเพราะยิ่งดิ้นรนเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งเหนื่อยยิ่งจนขอให้คุณนั้นตั้งสติพอถึงบั้นปลายชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทนั้น จะเป็นคนที่ร่ำรวยคุณจะเดินทางไปข้างหน้าในสิ่งที่ฝันเอาไว้คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาอยู่คุณเป็นคนที่มี sixth sense มีจิตสัมผัสมีการตัดสินใจ อะไรบางอย่างที่รุนแรงและกล้าหาญกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำเอาจริงเอาจังกับบั้นปลายชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วความมุ่งมั่นของคุณความแข็งแกร่งของคุณความมุ่งมั่นอุตสาหะของคุณนั้นได้เกิดขึ้นแล้วเงินทองก็จะได้เป็นกอบเป็นกำคุณจะสมหวังดังใจหมายตามที่คุณได้ฝันเอาไว้ตั้งแต่วัยเด็กถึงวัยกลางคนและวัยเจ็ดสิบปีขึ้นไป ดวงชะตาของคุณจะร่ำรวยขึ้นไปเรื่อยๆตามอายุของคุณซึ่งเขาเรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งรวยค่ะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟังนะคะขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านร่ำรวยสุขภาพมีความสุขทุกๆท่านหากว่าคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ